เฮ้ย ไอ้หนุ่ม เองนั่นแหละ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับ ใครที่ไม่กดติดตาม วันนี้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปหาในฝันนะจ๊ะ คนดีของพี่ เหลืองแน่กูวันนี้ ไทย Robux บริการเติม Robux ราคาถูกสุดคุ้มเริ่มตั้งแต่ rate หกแถมยังสามารถเติมที่ขั้นต่ำหนึ่งบาทได้ด้วยนะครับ สามารถไปใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิป มีแม้แต่ระบบ ไอ ดี Pass ระบบแบบกรุ๊ปสามารถเลือกใช้บริการได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเด้อ เอาเลยครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Feudal Life นะครับผมในครั้งนี้ฮะ มันเป็น map ที่พูดได้เลยว่า map นี้ลับมากๆเลยครับคุณผู้ชมดูนะครับราคา สี่ร้อย Robux โอ้โห ไม่บ้านจนเล่นไม่ได้นะครับ เอ้ยไม่ใช่นะครับไม่บ้านรวยเล่นไม่ได้ครับสำหรับแบบนี้ครับ คุณผู้ชมสงสัยไหมครับว่า map นี้นั้นจะเป็นยังไง ราคาตั้ง สี่ร้อย Robux แถมนะครับ หน้าเข้าเกมนี่คือแบบแค่รูปก็แบบโอ้โห กินใจคนมาดูแล้วอะจริงๆกูอยากเล่นนะใช่ไหมเออนะครับ วันนี้ก็ได้เลยครับในเมื่อคุณผู้ชมนั้นสงสัยนะครับ <laughs> สงสัยปะวะหรือว่าจะมีเราแค่สงสัยแค่คนเดียวนะครับ อันนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ วันนี้ เราจะมาเปย์ สี่ร้อย Robux สำหรับ map นี้นะครับ เพราะว่ารูปมันน่าดึงดูดใจมากๆเลยฮะ ส่วนชื่อไทยนะครับ มันชื่อว่าชีวิตศักดินานะครับ ชีวิตศักดินาเป็นยังไงวะ ศักดินาแปลว่า ดินาแปล แปลว่าอะไรวะ ศักดินาแปลว่าอำนาจปกครองที่นาคิดเป็นจำนวนไร่ อ๋อ นี่เกมทำไร่เหรอ เฮ้ยอะ โอ้ my god เกม บรรยากาศคือคือดี เอาละครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็มีเจ้าร้านค้านะครับ ที่เราลงมาเมื่อกี้อะไรเนี่ย speak อ่ามา speak นะครับ ฉันขอดูร้านของนายหน่อยได้ไหมโอเคนะครับ อันนี้เราถามพ่อค้าเนาะได้เลยนะครับ ตอนนี้เขาให้เราดูแล้ว โอ้ บรรยากาศคือดีมากนะครับ แล้วก็เจ้าร้านค้านี่จะมีเจ้าเออน่าจะเป็นชุดซามูไรข้างในนะครับ ใช่นะครับ แล้วก็โอ้อ้าว กูซื้ออะไรมาเนี่ยคือเจ้าบรอซ่าคาตานะนะครับบรอนคาตานะหรือเปล่าโอ้โห เกมดีเกินไปว่ะคุณผู้ชมดูนะครับมีคาตานะด้วยโอ้โหตอนนี้เรามีเงินเท่าไหร่ว่าแต่นะครับอันนี้กูมีเงินเท่าไหร่เนี่ยอ๋อมี stat นะครับเนี่ยกด M ขึ้นมาจะมีเจ้า stat กับ inventory นะครับแล้วก็มี skill เนาะอ๋อ skill เราสามารถอัพได้ครับเป็นสายเอ่อเคนจิสึแล้วก็ไทจิสึแล้วก็มีไทเนี่ยแทนโตจิสึไม่รู้นะครับแต่มีเวทมนต์ด้วยนะครับเวทมนต์ก็น่าจะยังไม่เอาเข้ามานะครับแล้วก็มีคลาสที่สามารถเปลี่ยนคลาสได้ระบบเกมนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นซามูไรที่เปิดโลกกว้างนะครับเหมือนกับอนิเมะนะแล้วก็รู้สึกว่าน่าจะมีพวก skill เวทมนต์มาเสริมกับพวกซามูไรด้วยนะครับให้ดูแบบไม่เป่าประกาศเกินไปนะครับไม่ไม่กากเกินไป <laughs> แอปให้ดูไม่กากเกินไปอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าค่อนข้างดีนะเกมนี้อันนี้อะไรเนี่ย อ่ะที่เหลือนะครับก็น่าจะเป็นพวกดาบพวกอะไรประมาณนี้นะครับใช่แล้วก็จะมีพวกขวานด้วยนะฮะเออแล้วนี่ข้างในเป็นร้านนะครับจะมีชุดเกราะของเจ้าซามูไรโบราณญี่ปุ่นนะครับที่ค่อนข้างโอเคเลยมันสวยมากครับคุณผู้ชมไปเดี๋ยวเราไปเดินเล่นกันดีกว่านะครับนี่ท่าวิ่งโอ้โหท่าวิ่งแม่อย่างชอบเลยนะครับท่าวิ่งเกมนี้อย่างดีแล้วส่วนบ้านก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับน่าจะไม่มีอะไรมากโอ้ ความสวยระดับ ultimate นะครับ นี่คือ map ที่ดีมากเลยนะครับ ตอนนี้เราได้ดาบแล้วตอนนี้เราได้ดาบนิชิรินมาแล้วนะครับ <laughs> คล้ายๆเกม Demon Slayer เลยนะครับ บรรยากาศเนี่ย เออ คล้ายๆเลยนะฮะก๊อกก๊อกก๊อกเปิดประตู เปิดออกดู มองเป็นเธอ ไม่ใช่ ไม่มีใครอยู่นะครับ รู้สึกว่าจะไม่มีใครอยู่เลย เฮ้ย ร้านราเมงนี่มา เฮ้ย นี่มันร้านราเมง ราเมงหนึ่งที่ครับ โอเค เราสามารถสั่งราเมงได้นะฮะ ซึ่งราเมงราคา ห้าพัน เยนแพงกว่าดาบกูอีกเดียว แล้วซึ่งมันก็โมว่าพวกเราเนี่ยขายราเมงที่ดีที่สุดในประเทศเลยนะ ไม่เชื่อก็ลองดูได้นะครับ ห้าพัน เยน ไม่มีตังค์ โอเค เดี๋ยวเราวิ่งกันไปต่อเรื่อยๆนะครับ ดูว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ รู้สึกว่าจะมีการปล้นสะดมกันด้วย และในเซิร์ฟตอนนี้มีเราคนเดียวนะครับ เล่นแบบเหงาหงอยหัวใจมากเลยนะฮะ มันมีการปล้นสะดมคือการฆ่าผู้เล่นด้วยกันแล้วก็ปล้นของมานะครับ อะไรประมาณนั้นเนาะ น่าจะมี quest mission สักอันนึงให้ปราบอสูรมั้ง นะอันนี้จินตนาการเอา <laughs> แล้วก็ตรงนี้มีเป็นปราสาทนะครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ในของคนสมัยก่อน อาจจะมีอสูรอยู่ก็เป็นไปได้ บาคานะ ฉันแค่พูดเล่นๆนั่นมัน เออคุณครับ คุณครับ คือว่าเอาแต่ ไม่ใช่อสูรนี่นะ ตกใจหมดแม่ อ่าฉันเป็นนักดาบที่เก่งที่สุดในเกาะนี้นะ แล้วก็กูอยากจะบอกว่า <laughs> ช่วยสอนหน่อยครับท่านอาจารย์ <laughs> ช่วยสอนกูหน่อยนะครับ นี่ไง โอ้ นี่คือ นี่คือสิ่งที่อาจารย์สอนนะครับ บอกให้กู up skill แล้วมัน up ยังไงล่ะไออาจารย์ อันนี้คือแบบเป็นอ่าวิชาดาบ อันนี้เป็นศิลปะการต่อสู้นะครับ แล้วก็อันนี้นี่ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะครับ เราเสกเรา search ไปมันก็ไม่เจอนะครับ ว่ามันคืออะไรเนาะเอาละในเมื่อเรารู้สายพลังแล้ว การแข็งแกร่งก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับ ข้างล่างนี้อ๋อไม่มีอะไรเลย map มันยังสร้างอะไรไม่ค่อยเสร็จเลยปะเนี่ย น่าจะได้แล้วมั้งราคาตั้งสี่ร้อย Robux นะครับสี่ร้อย Robux เลยนะเว้ย แต่ถามว่ายอมใจผู้พัฒนาไหมก็ยอมใจอยู่นะครับ เวลาเขาสร้าง map เนี่ยรู้สึกว่าน่าจะวางเป็นระเบียบแบบแผนอยู่นะ เจอแล้วเนี่ยการปล้นสะดมเนี่ย นี่ไงไอ้ห่ามาดิปล้นสะดมอ้าวมามาอุ้ย โอ้ my god ปล่อยกูโอ้เออเออนะครับเมื่อกี้ใครมาช่วยกู เดี๋ยว เดี๋ยวใครอ่ะใครมาช่วยเราอ่ะเดี๋ยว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 เอออุ้ยอุ้ยอย่าฆ่ากูไม่ใช่กูไปฆ่ามันนู่น โอ้ยโอ้ยนี่มันนินจา เดี๋ยวนี่มันนินจาชัดๆเลยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวกูไปละ ไม่ไม่ no oh my god <laughs> help me please เออ กูจมน้ำไม่สามารถออกจากเกมได้เพราะว่าเอ้ยโอ้ โอ้ดูพลังวิญญาณ โอ้ นี่มันอะไรเนี่ยเดี๋ยวเกมเกมเลยวะเนี่ยโอ้สมราคามากครับกับราคานั้นราคาตั้งโอ้เกมอะไรวะ โอ้คุณผู้ชมตอนนี้คือเราตายไปแล้วนะครับนั่นอะไรเนี่ย นี่เหรอ นี่สินะโลกแห่งสวรรค์เนี่ยเฮ้ยไม่เออโอ้โหเท่มากเอฟเฟกต์ครับอันนี้คือเราตายแล้วเราเป็นวิญญาณเราต้องเข้าไปสิงสู่ในร่างกาย โหระบบดีมากนะครับคุณผู้ชมเราต้องแบบเราตายแล้วเราต้องไปสิงในร่างกายแล้วมันรอกูด้วยดูมันเอาละครับก็สำหรับแมปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้นะครับสำหรับการเดินดูนะก็ไม่ เอ่อไม่ค่อยมีอะไรมากเพราะว่าเรายังไม่ได้ฟาร์มจริงๆจังๆนะครับยังไม่รู้ความสนุกของเจ้าตัวเกมใครที่อยากเล่นก็ลองมาเล่นดูครับแมปใหญ่โคตรๆนะฮะแนะนำว่าคอมต้องแรงนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราจบไปดีกว่านะครับไปตัดคลิปเราจะนอนกูจะนอนนะครับจุ๊บๆ